สวัสดีครับสำหรับคนที่คิดจะ Add Binance Smart Chain เข้าไปในกระเป๋า MetaMask ของคุณนะครับ วิธีการที่คุณเจอใน YouTube ต่างๆ เนี่ยมันจะยากนิดนึงเนาะจริงๆมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าแบบเฮ้ยผมว่าถ้าพิมพ์ผิดมันก็ไม่ชัวร์นะ <laughs> อันนี้ชวนผู้เล่นนิดนึงนะครับ วิธีการเข้ามา Add บี เอส ซี Network หรือว่า Binance Smart Chain Network เนี่ยนะครับ มันง่ายมากเลยครับก็พอคุณลง คือคือต้องลงด้วย ลง MetaMask ที่เป็น extension ใน Google Chrome นะครับ พอลงเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้ผมทำไปแล้วขี้เกียจเปิดกระเป๋าใหม่ทำใหม่ก็เข้ามาที่ บี เอส ซี Scan นะครับ .com นะหรือว่าหาใน Google นะก็ได้นะครับ กดเอา บี เอส ซี Scan แล้วมันจะมาที่เว็บ บี เอส ซี สแกน ดอท คอม นะครับ คือเอาให้ชัวร์เลยครับ ว่าแบบไอ้นี่เว็บแท้ๆแน่ๆเลยนะ เสร็จแล้วก็นะครับ เข้ามาที่ด้านล่างของเว็บนะครับ มันจะอยู่ทางด้านมุมซ้ายมือนะครับ ให้คลิก Add บี เอส ซี Network เรียบร้อยครับ แค่นี้เสร็จเลยนะ มันมีแค่นี้จริงๆครับ จบครับ สวัสดีจ้า